สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Xrabbit TV นะ คลิปนี้ก็จะมารีวิวนะ โหมด จำกัดเวลานะ โกมี่ขนส่งนะ การเข้าร่วมนะ ต้องเลเวล สามสิบสาม ขึ้นไปนะ แค่ตัวเราก็เข้าร่วมได้นะ เปิดวันอังคารกับวันศุกร์นะ ตอนหก ไอ้ไม่ใช่หกโมงนะ ไอ้ตอนนี้มันสี่โมงครึ่งนะ เวลา เหมือนจะไวไปสองชั่วโมงนะ เปิดตอนสี่โมงครึ่งนะ สี่โมงเย็นนะ วันอังคารกับวันศุกร์นะ วิธีเข้าก็เหมือนเดิมนะ อยู่ด้านล่างเลเวลเรานะ เลเวลเราตรงนี้ก็กดชีวิตยุคหินนะ เราก็มาที่จำกัดนะ จะเป็นโหมดจำกัดเวลานะ มีเวลาเข้าร่วมทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงนะ ก็กดไปได้เลยนะ กดมาปุ๊บเขาก็จะพาเรามาคุยกับ เอ็น พี ซี นะ ชื่อมิรุตรงนี้นะ ท่านจะทำอะไรเหรอออกเดินทางนะ นี่นะ กดแช่ไว้นะ แล้วก็ปล่อยนะ อะไรประมาณนี้นะ กดแช่ไว้แล้วก็ปล่อยนะ จะเกินไปตรงที่ระเบิดไม่ได้นะ ไม่งั้นมันจะ แบบยังไงนะ นี่นะ ความเร็วมันจะตกนะ ก็แค่นี้พอนะ นะ พอหมดปุ๊บก็นี่ใหม่นะ โห เกือบไปนะ นะ ก็ประมาณนี้นะ วิธีเล่นนะ กดค้างเพื่อเร่งนะ เอาออกก่อนระเบิดนะ นะ มันก็จะเร่งนะ ปึ๊บแล้วก็พอนะ <laughs> นี่แม่งเกือบ เกือบไปนะ เกือบระเบิดนะ ชอบเล่นอะไรหวาดเสียวนะ ก็เหมือนกับการบินนะ ใช้แรงมากไปก็เหนื่อยเปล่านะ ขนส่งสำเร็จนะ ก็จะได้ สโตนนะ แล้ว อี เอ็กซ์ พี นะ แล้วก็ใบไม้นะ หมดแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะ เข้าร่วมได้ครั้งเดียวนะ อย่าลืมว่าต้องแตะค้างไว้นะ แล้วก็ปล่อยก่อนที่จะถึงระเบิดนะ แล้วรอสักพักให้มัน เกจวิ่งกลับลงมาหมดก่อนนะ ถึงจะกดใหม่ กดค้างใหม่ได้นะ ครับ วิธีเล่นก็ประมาณนี้นะ ลอง มาเข้าร่วมกันดูนะ เป็นโหมดจำกัดเวลานะ มีเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงนะในการเข้าร่วมนะ ก็สำหรับการรีวิวโหมดนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในเนื้อหาหน้า สวัสดีครับ